น่า
สำเบยดี ถ้าผู้ใดสำเบยดีก็สำเบยดี
เดี๋ยวปลาซิวนี่ จังไดไว้จังสิบ่เน่าเนาะบัดนี้
โอ้โหน้ำบักนาวแม่จวดจวดจวดแต่ว่า มันก็สิเกินเน่าบ่แล้วแม่แต่บ่ลงหม้อ
บ่ได้เอากุ้ง แม่น
เป็นจังไดจังสิบ่เน่ากุ้ง
มันบ่มีน้ำแข็งไหม
บัดทะบัดอัน นี่ไป
สิวางได้เนาะ
ตักใส่ซ้ำ
มันบ่ทันสมเลย โอ้ อื้อหือ
ตัวกุ้ง
เอามาแห้งมาใส่ แห้งไม่กินเขา
เอาลูกมาหาได้ที่ตั้มบักฮุ่งกิน เออใส่ปากก็ใส่หลายจุบ่า ต้มยังหลายแต่ป่า
เอาต้มกินเนาะ
สอนบัตรเดียวจะปะคอปะเค็ง
ปลาคอนี่กำลังใส่ตากแดดเลยนี่ แต่สอนนะไปตากแดดไปยังไง
โอ้ยโดดตรงเดียงตรงเดียงอยู่ตกใจไหมมันโดดเข้าไปมันนี่หยังโดด แต่ว่าอันปลาคอโดดบ่สนใจดอกอันกุ้งนี่นะมันตำแข้งตำขาโดดใส่หน้า
เอาปลาอะไรเลยปลาหน้าให้หน้ามันขาด
บ่กุ้งมันคือบ่เข้าดังว่ะบ่เข้าใจ
อาจจะเขาอยู่ ฆ่ากันอยู่คนเดียวบ่เห็น
เขายุ่นป่านี่หลายมันดันออก เจ้าสิกินก็ตำบักหุ่งมันนี่กุ้ง
เอากินเลย เดี๋ยว
ฮะ
ตักยาก
เดี๋ยวมันจะตกกุ้ง
ว่านโผลงไปหั่นล่ะแม่ แล้วก็ว่านโผลงรวดแล้ว เอามาหาของกินบาดนี่
เดี๋ยวตำบักหุ่งก่อน ไปเว้ย
โอ้ย ตักมาให้มันเบิดสิตักมาหยังซ้ำนี่
ก็เดี๋ยวจะย่างอีกถ้วยอันนึง
หืม
มันแค่บ่เหมือนดิแม่
อืม
อ่ะ
เอาสอดมายัง
เออ มันต้องอันสองถ้วยพุ่นเด้อเจ้า เดี๋ยวมันตักบ่เหมือน ปรุงเอาเด้อบักนาวบีบใส่เด้อผู้ใดมัก
อ่ะ
ปาดเดี๋ยวปลาหน้าสองเปียงบ่แห้งหรอแม่ แต่วันนี้เห็นอีกปูแล้วสิกินอีกปูแล้วมื้อนี้
อืม
เอามาได้ร้อน
อันนี้เอามันโน่นหันเตะ
ร้อนมือ
เอายกเขาใส่
ยายเอาเด้อ
ตักบลุด
เดี๋ยวค่อยเติม
สองถ้วยก็พอแล้วพูดน่ะไปทางน้องมันไหม
บ่ที่เติม
เออเอาตักปูใส่เขา
ค่อยเติมมาอีก เอา คนบักหุ่งก่อนบัดนี้
เนื้อบ่ฮู้กินล่ะกินข้าวตัวบาดนี่
แมง พี่น้องกินไม่ได้ดอกเด้อแบบนี้เด้อ
ยังบ่พริกแดงยังเครื่องติ
โอ้ยก็ใส่ขักใส่เนี่ย
ใส่น้อยหนึ่งเดี๋ยวถามสิหาเม็ดบักพริกแดงเจ้า
น้อง กินบ่ได้แล้วอีแม่นี่ล่ะสิกินบ่ได้
กินกันเด้อ
ให้กินไปเลย เออ อุ้ย
แค่ออกกับพ่อ
โอ้ยถ้าอ๋อแล้วก็แล้วเนาะ
เปิดแกงมาลุ่มมาเล่ม เชี่ยสวยเอาแหง
แม่
เจ้าบักนาวนี่สิใส่ตำบักหุ่งนี่แม่บักนาวใส่ตำบักหุ่ง
โอ้เกี่ยวมา
เดี๋ยวว่าบักนาวนั่นบ่ใส่ตำบักหุ่ง นะดบ
เอา ตำมุงกันแล้วแล้วบาดนี้
ค่อยล่างกินเจ้ากัน
แคบหมูก็มี โยนกุ้งมาโอ้กุ้งโดนแล้วแม่
โอ้ยหนีหมดแล้ว
อืม
มาสวยหน่อยมา
แม่มือขึ้นเหนียวแต่ดิ
กินได้บ่ล่ะ
จำเป็นนะครับ
ซุปบักมี่ตากแดดนี่บ่ บวชอีกเด้
โอ้ยขออันนี้ก่อนเด้อนี่กุ้งก็ตำบักหุ่งเนี่ย
มากินข้าวปะไง จืดไหม มันปากมันจืด
อย่ามากินบุญสุกมีเนาะ
ถามว่าจืดแบบไหน
สุกมี
บ่จืดดิ
มันคือกันกับลูกเขยแม่บ่กินซุปบักมี่ซุปบักซุปบักเขีย
ปลา
เป็นหยังไงเฮีย
ไปบ่กินสมมี
เสียงกำบ้า
เอา
บวงก่อน
เด็กขั้นหนึ่ง
บวงใหญ่บ่ไป
โว้ยมาเด้อครับเอ้ยกินข้าวนำกันบัดนี้
ตักเอาสิแม่
ขออนุญาตกินก่อนล่ะ
กินและแสบแขว
สิกินอีกับปูแล้วบัดนี้
ตีกระปูตัว
อยากแห้งอีกับปูนี่อยากแห้งอีกับอู้กุ้ง
แต่พออีปูเนาะบอง นี่
ยังวะ
บ้านในก็โทษอีปู
เกินแซ่บเป็นนี่ปูนี่ล่ะ
ข้อยก็สิกินเท่านี้แหล้ว
ไม่ทำเลย
กินปู
แม่ก็จำมีปูตัว
อะไรถูกเลย
ฮะ
ไม่
เป็นหยัง
พี่ปูเอ้า
ทำไม
แม่เรา อะไรลุง
เอาเกียร์ อ้าว แกมาลุง ตากแดดบนเป็นแนวใหม่หรอเจ๊
ตรงไหนกินเม็ดบ่บัดนี้
เผ็ด ต้องขอบอกหลายหนึ่ง
บอกน้องบอกลูกบอกใส่น้ำนิดน้อยก็พอมันมาใส่น้อยแท้
สดตัวเอามาสดถึงเขาจน มันแหนมหอดจำหุ้งมัน
อยู่ เขาเรียกแม่
ถ้ามีอะไรได้อพี่น้องเด้อกินข้าวกันเด้อบัดนี้ กินข้าวกันไหมครับจึก